ข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อดังเผยลิเวอร์พูลโผล่ขึ้นมาเป็นม้ามืดที่อาจปิดดีลแข้งเชลซีในซัมเมอร์นี้ หงส์แดงมีความสนใจดาวยิงสเปอร์ที่ไม่ได้อยู่ในแผนของคอนเต้แล้ว บาร์ซ่าอยากได้ฟรีแต่ลิเวอร์พูลอาจปาดหน้าคว้าแข้งลีดส์ยูไนเต็ดเข้าสู่รั้วแอนฟิลด์ สวัสดีครับเพื่อนๆสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่าน วันนี้ลิเวอร์พูลอัปเดตจะมาอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับข่าววันนี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ ก่อนไปรับชมกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องลิเวอร์พูลอัปเดตช่องนี้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้เปิดเผยว่าบาร์เซโลนาเป็นสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของราฟินญามาโดยตลอดที่ผ่านมา แต่พวกเขาไม่มีความต้องการที่อยากจะจ่ายค่าตัวของดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้กับตัวเลขที่ลีดส์ยูไนเต็ดตั้งไว้ โดยลีดส์ยูไนเต็ดต้องการอย่างน้อย สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวราฟินญาปีกวัย ยี่สิบห้า ปีของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ และถ้าหากว่าสโมสรไหนสนใจและต้องการอยากที่จะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแล้วแล้วก็สามารถจ่ายเงินในตัวเลขนั้นได้เลย และพวกเขาก็จะยินดีขายออกจากทีมในทันที โดยซึ่งก่อนหน้านี้ราฟินญาก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกัน หากลิเวอร์พูลต้องเสียมาเน่ให้กับบาเยิร์นและเสียเกต้าให้กับปารีสแล้วก็ ดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับราฟินญาก็อาจมีความเป็นไปได้ เรื่องที่สอง ไซมอน มันล็อก ผู้สื่อข่าวจากมิลเลอร์ได้เปิดเผยว่าสเปอร์พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอจากสโมสรต่างๆที่มีความสนใจในตัวของสตีเฟน เบิร์กไวน์แนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีของพวกเขาแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เบิร์กไวน์น่าจะไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของอันโตนิโอ คอนเต้ผู้จัดการทีมของสเปอร์อีกต่อไปแล้วในฤดูกาลหน้า นี่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเขาในสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับ พี เอส วี ไอโอเฟน เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วเบิร์กไวน์เป็นผู้เล่นที่มีครบทุกอย่างเลยในตำแหน่งแนวรุก ทั้งมีความรวดเร็ว มีทักษะในการไปกับบอล และที่สำคัญเขาเป็นคนยิงประตูได้ดีคนหนึ่งเลยทีเดียว เรื่องที่สาม เป็นข่าวของบาร์เซโลนา โดยบาร์เซโลนาตั้งเป้าจับเสือมือเปล่า เล็งปีกขวาดาวซัลโวของลิเวอร์พูล นั่นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ที่เขาจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลหน้า ถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถต่อสัญญากับซาลาห์ได้ บาร์ซ่าอาจจะรอเซ็นสัญญากับซาลาห์ฟรีหลังหมดสัญญาในซัมเมอร์ก็เป็นได้ ในขณะที่ซาลาห์ยืนยันว่าเขาจะมุ่งมั่นเริ่มต้นกับฤดูกาลใหม่ที่ลิเวอร์พูลต่อไป แม้ว่าเขาจะไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ก็ตาม และทางสโมสรก็ยังลังเลว่าจะต่อสัญญากับซาลาห์และพังเพดานค่าเหนื่อยของทีมลงไป หรือว่าจะปล่อยให้สัญญาหมดและปล่อยตัวไปแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลหน้า เรื่องสุดท้ายของวันนี้มาจาก Daily Star รายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลโผล่ขึ้นมาเป็นม้ามืดในการคว้าตัวคริสเตียน พูลิซิชจากเชลซีในซัมเมอร์นี้ โดยพูลิซิชนั้นเคยเป็นเป้าหมายเสริมทัพของลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยเขาเล่นให้ดอร์ทมุนด์ก่อนย้ายเข้าสู่เชลซีเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ทว่าช่วงหลังๆ พูลิซิชกลับไม่ค่อยได้เล่นเกมแถมโชว์ฟอร์มไม่ดีอีกด้วย ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าไม่ลงรอยกับโทมัส ทูเคิล ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลที่อาจจะเสียมาเน่ไปในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ทีมต้องมองหาตัวแทนในระดับที่ไม่ต่างกันมากนัก และพูลิซิชก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว โดยเยนคล็อปชื่นชมฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนี้มาก่อนอยู่แล้ว และเคยร่วมงานกันในช่วงสั้นๆที่ดอร์ทมุนด์ก่อนที่คล็อปจะอำลาทีมไปเมื่อปี สองพันสิบห้า เพื่อเตรียมตัวมาคุมทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ